สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันที่ 27 กันยายน 67 ครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น แนวทางลาวพัฒนาของพ่อชนินครับพี่น้องก็บ่ว่าจะเป็นเลข 2 ตัว 3 ตัวครับ เมื่อวังหันเพิ่นก็ให้เลขล่างชุดเต็มครับพี่น้องเนาะเขา4 5 5 4ครับผม ครับงวดนี้ก็มาตามกันต่อรวมไปถึงเลขแต้มหรือว่า เลข 2 ตัว 3 ตัวครับพี่น้องเนาะกับพ่อชนินครับผม ครับเอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อครับผมก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับมื้อนี้ก็จะมีพิเศษคือเก่าครับพี่น้องเนาะทุกๆเซียนก็สิมาร่วมกันคือเก่าในคลิปร่วมเซียนเด้อครับพี่น้องคอยไปเบิ่งนำกันครับผม เอา ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ ตามต่อครับพ่อลาวพัฒนาครับ
ครับก็หลุดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ทีนี้ผมจะ เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ เพราะว่าสูตรมันหลุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ ไอสูตรเด่นที่ว่าตัวประกบมันก็ยังเข้าอยู่
ครับ
ครับ มันยังเข้าอยู่ที่ผมบอกว่า8 กับ 9อ่ะยังไงก็ต้องมีให้เห็นนะครับ
ครับผม
ครับผมจะเอาสูตรนี้แหละครับมาเป็นตัวเด่น
อ๋อมาเป็นตัวหลักตัวเด่นไว้ ครับผม
ครับ แล้วก็ไอตัวประกบ ก็จะมีต่างหากนะครับ
ครับพ่อ
ครับทีนี้ผมจะลงชุดเต็มให้เลยนะครับแล้วผมจะเน้นให้8ชุดที่ว่าเลขที่น่าเล่นนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เน้นสุดๆให้อีก4ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับที่ว่าชอบส่วนตัวเลยนะครับ
ครับผม
ครับเท่ากับว่างวดนี้มันจะมีเลขอยู่12ชุด
12ชุดครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็เน้นให้เล่น8ชุดแล้วก็ชอบส่วนตัว4ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับ
ครับ
ก็เดินดีนะครับเดินดีอยู่สูตรนี้
ไอ้สูตรที่เป็นตัวประกบเอาขึ้นมาเป็นตัวเด่นนะพ่อนะเด่นดี
ครับใช่ครับเพราะว่ามันจะ
ครับ
เป็นเลข ตัวเด่น2ตัวนะครับ
ครับผม
ครับ2ตัวมาตัว ครับเพราะว่างวดที่แล้วนั้นมันได้8กับ9มันก็มาที่9นะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวงวดนี้มันได้5กับ7นะครับ ตัวเด่น
5กับ7ครับ
ครับ ตัวประกบมันก็5905
5905
1525
อ๋อนี่ ประกบคู่แล้วใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
อ๋อ5905ครับพ่อต่อเลยครับ
1525
1525
1737
1737
3565
3565
7907
7907
2767ครับ
2767
ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วทีเนี้ยผมจะ เน้นไปที่เลข5นะครับงวดนี้เน้นเลข5ครับ
เน้น 5ครับผม
ครับ ครับทีเนี้ยตัว มันจะมีอยู่8คู่มันก็จะมี5905
ครับผม
ครับแล้วก็11525
ครับ
6579 0727ครับ
เห็นแล้วพ่อ
ครับ8ชุดนะครับ ทีนี้
5905 1525 65 79
ครับ 79
07
27 ครับ
อ๋อ 27ครับผม
ครับ8ชุดนี้น่าเล่นที่สุดนะครับ ทีเนี้ย ผมก็จะเน้นออกมาให้4ชุดนะครับ
ครับผม
4ชุดแบบชอบส่วนตัวเลยครับคือเลข5นะครับมันก็จะมี59 05 15กับ25นะครับ
5915
05กับ25นะครับ
ครับผม05กับ 25
ครับ ครับ แล้วก็ เลข3ตัวผมจะจับให้5ชุดนะครับ
ครับ
ครับมันก็จะมี525
525
559
559
725
725
859ครับ
859
ครับ
ครับ4ชุด
5อ๋อ225อีก ชุดหนึ่งครับ
225ครับผม
ครับวันนี้ผมจะเน้นไปที่25กับ59นะครับ
ครับผม
ครับแต่ไอ้05กับ15นี่ก็ ผมว่ามันน่าจะมาล่างนะถ้า05กับ15มาเนี่ยครับผมว่ามันน่าจะลงล่างนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าไอ้สูตรบนผมไม่มี05ครับแต่มันจะไปมีอยู่สูตรล่างนะครับ
เน้นล่าง
ครับ05กับ15นี้ น่าจะเน้นล่างนะครับ
คือน่าจะเป็น5จะเป็นหน่วยล่างเลยใช่ไหมพ่อ
คือ ไอ้สูตรบนผมบน2ตัวตรงๆนะมันคือไอ้05กับ15มันไม่มีแต่ว่าเลขล่างของผมที่ว่าผมส่งให้ก้าวมาเชียร์นะครับ
ครับโอ้มัน
ครับมันมี05 นะครับ
ไปชน ครับผม
ครับ05เนี่ยผมว่าถ้ามานะมันน่าจะเป็นล่างมากกว่า
ครับเดี๋ยวมีชุดเต็มล่างด้วยครับผม
ครับ
ก็เนี่ยไปกับชุดนี้นะครับพี่น้องเนาะพอส่งมาให้ เมื่อกี้ก็เข้า45ครับผมชุดเต็มล่าง
ครับใช่ครับแล้วงวดเนี้ยผมเน้นให้9ชุดนะครับ
ครับผม
เน้นล่างนะครับผมเน้นไว้แล้วครับ
ครับที่
ทีนี้
ใส่กรอบไว้ครับผม
ครับใช่ครับทีนี้แต้ม2ตัว4 5 6
ครับผม456
7 9 1ครับ
791
ครับแต้ม3ตัว902
902
467ครับ
467
ครับใช่ครับ
ครับผม
ถ้าหลักร้อยก็คือ หลักหน่วยล่างนั่นแหละครับ
ครับผม
ครับเอามาเป็นหลักร้อยนะครับ
คือไอ้ชุดเต็มล่างนี้พ่อจะเน้นให้เล่นตรงๆใช่ไหมครับ
อ๋อตรงๆครับที่ผมส่งไปนั่นมันเป็นเลขตรงๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยครับผม
ครับ ใช่ครับ
เอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับชุดเต็มล่าง แล้วก็มาเบิ้งสัมพันธ์กับ น่าจะเน้นหาได้ครับผมงวดนี้น่าจะเน้น5ครับพ่อชนินครับผม เน้น5นะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
5กับอะไรดีพ่อเมื่อกี้พ่อให้9กับ8ที่ว่าเน้นเด่นเด่น
อ๋อ ไอ้59กับ25นะครับ
อ๋อ59กับ25ครับ
ครับไอ้ส่วน05กับ15เนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ล่างนะครับ
ครับผม
ครับไอ้59กับ25มันน่าจะเป็นเลขบนนะครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับผมเอา ตอนนี้ทำงานหรือว่าอยู่บ้านพ่อ
<laughs> อยู่บ้านครับ
อ๋อวันนี้อยู่บ้านครับผมเอาพ่อจะได้พักผ่อนครับผม
ครับ
ครับกามาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับเลขพ่อชนินเด้อครับพี่น้องเลขลาวมาหันพอกะ อ่านส่งสุดเต็มมาให้ครับพี่น้องเนาะครับผมแบบไม่ต้องกลับครับผมลองไปเบิ่งน้ำกันงวดนี้เดี๋ยวจะ ขึ้นให้พร้อมกับเลขชุดที่ว่าสัมผัสนี่เด้อครับพี่น้องครับผม ครับพ่อกับปรับปรุงสูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะครับ27 กันยายน 67 เด่นบนล่าง 5 กับ 7 เน้น 5 ครับพี่น้อง ประกบคู่ชุดเต็มครับผม 59 05 15 25 17 37 35 65 79 07 27 67ครับผม ครับเน้นชุดเต็มเน้น8คู่ครับพี่น้องเนาะก็สิมี59 05 15 25ครับผม35 65แล้วก็79 27ครับผมก็คือ เน้นที่ติดหากับ ติด7เนี่ยครับผมแต่ว่าสิเน้นไปทางหามากกว่า เน้นสุดๆครับพี่น้องเนาะ4คู่เท่านั้นครับผม59 25ครับผมแล้วก็ ล่องๆสิเป็นลางได้ครับผมกันไว้ลางน้ำ15กับ05ครับผมซึ่งก็ไปชนเลขชุดเต็มล่างของพออยู่ ครับ15 05 3ตัวครับผมมี525 559 725 859และ225ครับผม เลขแต้มนะครับผมบัดนี้เลขแต้มแต้ม2ตัว4 5 6 7 9 1ครับผมแต้ม2ตัว แต้ม3ตัวมี9 0 2 4 6 7ครับผม เอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่างวดนี้ หามากก็คือได้เฮกันเลยครับพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 27 กันยายน 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ